มืดมืดเมื่อกี้ไปตกหน้ามืด ถ่ายวิดีโอนะคะ หน่วยงานไหนนะคะวันนี้
ครับเชิญเลยนะครับเชิญเลยนะครับทีมวอร์มนะครับ
นายอำเภอท้ายเหมืองเจ้าของพื้นที่ ขออนุญาตกล่าวต้อนรับ ท่านประธานแล้วก็นักท่องเที่ยวแล้วก็แขกบ้านแขกเมืองที่จะเข้ามา เป็นประจำอยู่แล้วนะครับกิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับของอำเภอร่วมกับทาง
อย่างยิ่งก็คือ นักวิ่งทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญมาเป็นประธานในครั้งนี้ ผู้พิทักษ์ป่า เป็นหนึ่งในอาชีพที่หลายคนไม่เคยตระหนัก รู้ถึงความเสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ เสี่ยงอันตรายเพื่อปกป้องผืนป่า
หลายท่านที่ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ
สุดจริงๆนะครับท่านสุดมากนะ นะครับ ยกไปยกไป กำลังก็เต้นแล้วนะครับนี่ ผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นทุกภาคส่วนนะครับ ถ้าโบกไม้โบกมือนะครับ
มันจะเกินเวลา
มันมีจุดจับตัว10 กิโลอยู่นะครับไม่ใช่จับตัวทุก5 กิโล
3 1
กิจกรรมวิ่งเพื่อผู้พิทักษ์ป่า
10 กิโลก่อนนะครับ10 กิโล
ทีมของเราไทยหลวงสาวน้อยของเรา
นะครับส่วนพรมแดงเราสงวนเอาไว้นะครับ ให้10 กิโลนะครับพรมแดง10 กิโล
ที่เราอาศัยอยู่นะคะในพื้นที่แห่งนี้เลือกอุทยานแห่งชาติเขาลำปีค่ะ
เอาเรื่องกันนี่นะครับที่หนึ่งที่หนึ่งรุ่นนะครับที่หนึ่งในรุ่น
ด้วยค่ะถึงแล้ว เป็นกันมาถึงแล้ว
รุ่นนี้10รุ่นเลยดูครับดูรุ่นเลยนะครับ
นี่กับนักวิ่งทุกท่านด้วยนะคะถึงเส้นชัยแล้ว
ได้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง โอ้ มีขยะเยอะนะ
เอาหนูเข้าไปด้วยดิลูกหนูเข้าไปยืนหนูเข้าไปยืน
ได้กี่โลคนนี้ได้กี่โล
ตั้งลงไปเบาๆค่ะ
มาก
3 กิโล